อันนี้เมนูอาหารนะคะ
490 บาทค่ะ เดี๋ยวรอเลขชื่อสักครู่นะคะ
อันนู้นเกาหลี
ฮะ อันนี้ร้านอะไร
อันนี้ AB
เอบิสุราเมง
ราเมง
โอ้ มันไม่ค่อยชัดนะทุกคน ลูกค้าเยอะมากค่ะ ก่อนเข้าเมืองพัทยา จ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ทางเข้าเมืองพัทยานะคะ อยู่ตรงที่ ปั๊มน้ำมันบางจากก่อนเข้าพัทยานาเกลือนะคะ บรรยากาศ ออกมาหาของอยู่ของกินล่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวนี้ ร้านอาหารเกาหลี บรรยากาศร้านก็มี คนก็เริ่มมากิน ข้าวนอกบ้านหลายอยู่ แต่ว่าเขาก็สิเบื่อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง ร้านราเมง เอ บิสึบ่ เอบิสึราเมงนะคะทุกคน มองนั่งก็ประมาณนี้แหละจ้า ถ้าฝนไม่ตกก็มีที่นั่งกินเยอะอยู่เนาะ แต่ปุ้ยไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆอะเนาะ ถ่ายประมาณนี้ มาแล้วทงคัตสึ ข้าวแกงกะหรี่ เกี๊ยวซ่า ข้าวหน้าปลาไหล น่ากินทุกอย่างเลยนะคะโซก็มาแล้วทุกคน นี่กุ้งเทมปุระนะคะ กุ้งเทมปุระ
เห็นมันก็เห็นหน้าหนูดิ
ไม่เห็น
เห็นมันสูงเข้าหน้าหนู